ใส่ซอส กินเฟอต้องใส่ซอสได้หลายพี่น้องเอ้ย ขูดเส้น โอ้ ยืดยาวดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาเปาะกับบ่าวแหลมคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเปาะกันอยู่หันเจ๊แมวพี่น้องเฟอไก่ด่านมื้อนี้มากินเฟอพี่น้อง เฟอไก่เนาะเป็นไก่บ้านพี่น้อง นี่ผัก บ่ได้เฮ็ด กับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยว่า มากินเฟอเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นำกล่องกลางๆก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นเฟอไก่ ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ซอส กินเฟอต้องใส่ซอสได้หลายพี่น้องเอ้ย น้ำปลา โอ้ซีอิ๊วอยู่ไสเนาะ นี่ซีอิ๊วพี่น้อง เฝอไก่ร้าน สายสูมักสมๆพี่น้อง น้ำตาล มาพี่น้อง นี่ผักกับผักแก้ม กับกะปิ หิวข้าว บ่ได้เฮ็ดแนวกิน โอ้ยเส้น ส่งนม ใส่เผ็ดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มันบ่ทัน เผ็ดคักเนาะนี่ มามามาพี่น้องเอ้ย โอ้ชิมชิม โอ้คักพี่น้อง ขูดเส้น โอ้ ยืดยาวดีพี่น้อง อืมมา ก็มาย่างจอบอยู่เจ้าของหาง <laughs> มากินบ่
กินก่อน
อืม ตอนพี่น้อง อืม เผ็ดเนาะ พริกมาพริกพี่น้องอืม อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อืมพี่น้อง ไก่บ้านเปื่อยๆเลย เจ้าของอาหารมาขอเสียง รสชาติบ่าวแหลมปรุง <laughs> อืม
กระดาน
บ่เจียเนาะ
แซ่บบ่บ่าวแหลม
แซ่บแซ่บแซ่บอืม กินบักพริกต้องกินในเทิงเนาะพี่น้อง อืม อืม มาตอนนี้ก็เด็กแต่พี่น้องเอ้ย ประมาณ แปดเก้าโมงกลางคืนพี่น้อง อืม อืม ห่อผัก ไปสิไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไฟไหม้ ป่านนี้น้อมสิบ่เหี่ยวไปเด้อบ่ อืม อืม พริกน้อยๆนี่ก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม จับสามจับสี่โลด เออ นะพี่น้องคำสุดท้ายบาทนี่ นี่ อืม สุดยอดพี่น้อง โอ้ย <laughs> จะอิ่มบ่อิ่มเนาะเอื้อมพี่น้องเอ้ย อะ สุดท้ายนี่ก็ ฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวแหลมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพยายามถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หยุดถ่ายคลิปนี่ก็มาโดนเติบเนาะพี่น้องเฮาก็มาสิได้เริ่มถ่ายแน่เนาะ ไปจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวแหลมแหน่พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง